ว้าชม แม่งของนี่มีตัวเบิ่มๆเลยว่ะ ดูดิ แม่งไซส์5 นิ้วอย่างก็ปลานิลน่ะ โอ้ สุดยอดครับผม
แล้วก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปหาปลาหมอคางดำนะครับ พอดีมีโอกาสมาจังหวัดราชบุรีนะครับ มาเที่ยวนะครับ เป็นทางผ่านคลองนะครับ เห็นปลาหมอคางดำมีอาการลอยหัวนะครับ ตัวใหญ่นะครับ ปากโบ้ๆเลยนะครับ นี่มาแล้วนะครับ อยู่ขวามือสุดนะครับ มาแล้วมาแล้วนะครับ นี่จังหวะนี้ก็เล็งนะครับ เล็งใหญ่สุดเลย ปาบเรียบร้อยนะครับ ดูดีๆนะครับ ปากปุ๊บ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 นะฮะ อยู่ขวามือสุดนี่เต็มๆนะตอนนี้ ก็เป็นปลาหมอคางดำไซส์สวยนะ ดูจากหัวที่มันลอยแล้วก็ฝ่ามือนะครับ ใหญ่นะตัวนี้คงอยู่มานานแล้วนะครับ ส่วนมากจะเจอจะตัวเล็กๆนะ แต่นี่ใหญ่มากเลยนะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าจะใหญ่แค่ไหนนะ แต่ดูจากสายตาแล้วฝ่ามือนี่มีแน่ๆเลย น้องๆปลานิลนะครับ เอาไปใส่เกลือนี่ก็ อร่อยใช้ได้นะ ผมเคยทำคลิปไว้แล้วน่าจะหลายเดือนแล้วมั้งนะ ถ้า ใครเคยดูหรืออยากเห็นก็ลองเข้าไปดูได้นะครับ เพราะว่ามีข้อแตกต่างระหว่างปลานิลกับปลาหมอคางดำ นี่มาแล้ว สวยๆ
เป็นปลาหมอคางดำไซส์สวยๆอีกหนึ่งตัวผู้ชม แจ๋ววะ
ผู้ชม ตรงนี้ก็เยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่นะ เห็นไหม ปากปุ๊บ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 นะครับ ลอยมานะ แล้วก็คัดที่ตัวใหญ่ๆนะครับ นี่เลย ตัวกลางนี่แหละ ไอ้ปากดำๆเนี่ย ปากเรียบร้อย นี่แม่ผู้ชมนะครับ ตัวลูกศรนะ เนี่ย ตัวสวยเลยนะเนี่ย ฝ่ามืออีกแล้วนะครับ จัดกันไปเต็มๆ ตัวนี้ก็ใหญ่กว่าตัวแรกนะครับ ปาก คลองนี้นะครับ มีแต่ปลาหมอคางดำใหญ่ๆนะครับ โอ้โห ปราบเท่าไหร่ก็ไม่หมดนะ เพราะว่าเขตอภัยทานเยอะเหลือเกินนะครับ หน้าวัดเนี่ย ห้ามจับสัตว์น้ำนะครับ เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาหมอคางดำชั้นดีเลยนะ นี่ใหญ่แล้ว
ชม โอ้ เล็กตัวบานเลยเว้ยโอ้คางดำ ดูดิ มี5 นิ้วอ่ะ ใหญ่มากนะครับ ต่อ ว้าชม แม่งของนี่มีตัวเบิ่มๆเลยว่ะ ดูดิ แม่งไซส์5 นิ้วอย่างก็ปลานิลน่ะ โอ้ย สุดยอดครับผม ติดกับผม ชม นัดละตัวเลยนะเนี่ยปลาหมอคางดำไซส์แบบเป้งๆเลยนะครับ แจ๋ว ดำไปไหนแล้วโอ้ยดำไปไหน ผู้ชม ตัวเป้งอีกแล้วบอกแล้วว่า ทีละตัวนะครับ สวยงามครับตัวเป้งๆเลย5 นิ้วนะ โอ้โหโดด โดดเลยโดดเลย ใหญ่ซะด้วยตัวนี้ นอนเกลื่อนเลยปลาหมอคางดำ <laughs> ตัวสวยๆอีกแล้ว ลอยเด้งๆเลย ปลาไหล โอ้ยหมอคางดำตัวเบลอเลย ชม นี่หมอคางดำ โดนตะฝ่ามือ
นี่ก็เป็น ผลงานรวมนะครับ แป๊บเดียวนะครับ ก็ต้องรีบกลับนะครับ เดี๋ยวมืดนะ ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ ลืมนะครับนึกว่าถ่ายนะครับ ที่ไหนได้ถ่ายแต่รูปนะครับ อ่ะไม่เป็นไรครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า